พูดถึงเป็นโรคมะเร็งอะคะมันก็ก็ไม่มีใครอยากเป็นอะเนาะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการกินดีอยู่ดี Good Food Good Health ค่ะ คุณผู้ชมคะสาเหตุส่วนใหญ่ของการเสียชีวิตของคนไทยนะคะ มาจากโรคร้ายแรงต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันนะคะ แล้วก็อีกหลากหลายโรคเลยแหละค่ะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากวิถีการดำเนินชีวิตนะคะ การกินความเป็นอยู่นะคะ หรือว่าที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อมค่ะ ในปัจจุบันนะคะมีสารเคมีมลภาวะต่างๆ มลพิษนะคะ ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ และเป็นสารที่ทำให้ก่อโรคมะเร็งขึ้นมาค่ะ ดังนั้นวิธีหลีกเลี่ยงนะคะ ที่ทำให้เรานะคะไม่เป็นโรคมะเร็งค่ะ ฟังกันให้ดีๆเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถปลอดภัยได้ง่าย ๆ ค่ะ โดยการเพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ด้วยการบริโภคอาหารที่ดีและมีประโยชน์นั่นเองค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ นักโภชนาการชาวไทยค่ะ ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่นะคะ ในการสร้างเอนไซม์จากต้นกล้าพืชถึง ยี่สิบ ชนิดค่ะ รวบรวมจุดเด่นๆนะคะ ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลากหลายแบรนด์ มาไว้ใน Green Cyber นี่แหละค่ะ และ Green Cyber จะสามารถช่วยรักษาโรคได้จริงหรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะเรามีนะคะผู้ป่วยที่เขาใช้ Green Cyber รักษาโรคร้ายแรงมาแล้วค่ะ แต่ว่าจะเห็นผลหรือเปล่า และจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ
ก็ที่แรกอะเราหนูไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะพี่แต่ว่าปวดท้องรอบเดือนธรรมดาแล้วมันก็ปวดขึ้นมาเรื่อยๆทุกเดือนเพราะว่ารอบเดือนจะมาทุกเดือนใช่ไหมคะมันก็ปวดขึ้นแต่ละเดือนอ่ะมันจะปวดไม่เท่ากันคือก่อนที่จะเป็นก็ปวดมากแล้วเดือนต่อมาก็ปวดมากๆแล้วก็มากๆมากๆที่สุดจนเดินไม่ได้อ่ะหนูต้องคลานไปห้องน้ำเอาอ่ะแล้วทีเนี้ยปวดมากจนถึงขนาดท้องตัวเองอ่ะ บิดน่ะปกติท้องเราก็เป็นท้องธรรมดาอันนี้มันจะบิดโค้งแบบเหมือนก้อนเนื้อเป็นคลื่นทะเลเลยอ่ะหนูเห็นแล้วเฮ้ยมันทำไมเป็นอย่างนี้พอจับเข้าไปมันเป็นก้อนแล้วมันปวดมากปวดแบบทรมานไปหาหมอหมอก็บอกว่าแค่ปวดท้องรอบเดือนธรรมดา <coughs> คลินิกที่บ้านนะคะเขาก็ให้ยามากินก็ไม่หายเราก็ลองอีกสักสองสามเดือนมันก็ไม่หายมันเริ่มปวดมากผิดปกติที่แรกอ่ะบอกว่าเป็นแค่ซีสต์ช็อกโกแลตไม่ตกใจค่ะ ไม่ตกใจเลยธรรมดามากพอมาฟังผลอีกทีหมอก็เลยบอกว่าคุณเป็นมะเร็งโพรงมดลูกที่อายุน้อยที่สุดในโรงพยาบาลนั้นช็อกเลยค่ะพี่เบลอร์เลยเบลออัลไซเมอร์เดินไม่เป็นท่าเหลอหลาไปหมดเลยก็กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับจุกหน้าอกหายใจเหนื่อยง่ายเพราะว่ามันจะเหมือนคนอายุเยอะ น้ำหนักช่วงนั้นอาจจะสามสิบแปด สามสิบเก้า สามทุกสามเดือนไปหาหมอก็ยังหนักเท่าเดิมสามแปด สามเก้าแค่เนี้ย แม่เขาก็บอกว่าเออลองกินยาตัวนี้ดูเพราะว่าคนที่บ้านกินเยอะ แล้วแม่ก็กินเหมือนกันก็เลยลองกินดูช่วงนั้นก็กินแล้วมันก็ดีขึ้นนะเพราะว่าเราอ่ะ จะเหนื่อยง่ายทำอะไรก็เหนื่อยแล้วก็จะจุกใต้ลิ้นปี่ตรงเนี้ย กดเข้าไปนะจะเจ็บมากแล้วหายใจไม่คล่องเพราะตั้งแต่กินยาตัวนี้นะคะไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็ช่วงที่ที่อ้อมบอกว่าจุกหน้าอกตรงเนี้ยก็ไม่มีเลยเพราะปกติกดเข้าไปมันจะเจ็บกดเข้าไปนิดนึงก็จะเจ็บเดี๋ยวนี้กดเข้าไปไม่เจ็บเลยแล้วก็หายใจไม่ไม่เหนื่อยปกติถ้านั่งนิดนึงคุยนิดนึงก็จะหายใจหอบจะสังเกตได้หายใจแรงหอบเดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็น แล้วก็กินข้าวก็ได้อะค่ะ ปกติจะกินข้าวนิดเดียวเพราะว่ากินแล้วมันจุกที่คออะมันกลืนไม่ลงอะเดี๋ยวนี้กินข้าวก็ได้อะค่ะ แล้วน้ำหนักก็ช่วงนี้ก็ขึ้นแล้วเป็นสี่สิบสี่แล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองอะหายจากโรคมะเร็งแล้วค่ะพี่ไม่คิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งแล้วอะค่ะ เพราะว่ากินข้าวอร่อยนอนหลับสบายทำชีวิตให้มันปกติมันก็เลยไม่รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นอะไรอะค่ะ ในความรู้สึกหนูนะคะ หมอเขาก็ว่าหายนะคะ เพราะว่าเราไปตรวจทุกสามเดือนนะคะ คุณหมอก็ว่าหายอะค่ะ มีทักเยอะมากเพื่อนที่ทำงานเขาเพราะว่าจะเข้าออฟฟิศใหญ่ทุกเดือน ล่าสุดเขายังทักเลยว่าเอออ้อมฟื้นตัวเร็วจังทำไมฟื้นตัวเร็วขนาดนี้ ก็บอกว่าเออก็กินข้าวอร่อยก็ที่แรกก็ไม่ได้บอกเขานะว่ากินอะไรกลัวเขาไม่เชื่อเนาะ แล้วพอดีมีแม่เขาเป็นก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเรากินตัวนี้นะ กินข้าวอร่อยแล้วก็ มันร่างกายมันผิดปกติมากเพราะแต่ก่อนจะหนักสามแปด สามเก้าผอมมากเลยก็เลยบอกว่าเออทานตัวนี้แหละจริงๆไม่ได้โกหก แล้วก็เขาก็เลยไปให้แม่ทานแม่เขาก็อาการดีขึ้นนะคะเอนไซม์ตัวนี้มันก็ผลิตมาจากธรรมชาติใช่ไหมคะเท่าที่หนูศึกษามาเนาะมันก็ไม่น่าเป็นอันตรายกับร่างกายเราก็อยากให้ลองดูอะค่ะเพราะหนูทานแล้วหนูก็ว่าดีจริงๆค่ะพี่โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันอาจจะมากับทุกคนก็ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าคนเราอะร่างกายคนเรามันมีเซลล์มะเร็งอยู่ทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนช่วงไหนเราก็ยังไม่รู้มันอาจจะมาช่วงที่ร่างกายเราอ่อนแอก็ได้ช่วงที่เราไม่ได้ ดูแลสุขภาพคือออกกำลังกายกินอาหารครบห้าหมู่เราก็อยากให้มองสิ่งนี้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
สิ่งแวดล้อมและวิถีการดำรงชีวิตปัจจุบันเป็นตัวการสำคัญในการทำลายสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศความเครียดจากการทำงานหรือการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคหลอดเลือดโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโรคภูมิแพ้ โภชนาบำบัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เข้ามาช่วยปรับสมดุลร่างกายช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วยเหล่านี้ได้ ด้วยพลังมหัศจรรย์ของอาหารจากธรรมชาติโดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิดด้วยกระบวนการผลิตจากเทคโนโลยีด้านอาหารสมัยใหม่มาบรรจุร่วมกันไว้ใน Green Cyber พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ Green Cyber นวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รวบรวมสารต้านอนุมูลอิสระเอนไซม์สกัดจากพืชและสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายจากธรรมชาติมารวมไว้ในหนึ่งเดียวนี้ Green Cyber ประกอบด้วยสาหร่ายสไปรูรีนาจมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้ง รำข้าวกล้อง และยังมีเอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง ยี่สิบ ชนิด นี่คือมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่อยู่ใน Green Cyber อาหารจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องร่างกายและฟื้นฟูสุขภาพ Green Cyber ผลิตภัณฑ์อาหารอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติ อย่ารอให้ป่วยมาดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอด้วย Green Cyber Green Cyber หนึ่งกล่อง ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท บรรจุ หนึ่งร้อย แคปซูล สั่งซื้อตอนนี้พิเศษ ลดเหลือเพียง เก้าร้อย บาท ซื้อ สาม กล่อง ลดพิเศษ สองพันห้า